สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีรีวิวมาโชว์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับ Android Auto นะครับ ดูโฉมหน้ากันก่อนนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น Android Auto ที่เป็นโฉมใหม่นะครับ หน้าตาแบบใหม่ดีไซน์ใหม่นะครับ ก็ตอนนี้เขาก็มีชื่อเรียกกันนะครับว่า Cool Walk นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะ ยังไม่เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับ ตอนนี้ ก็จะมี เฉพาะบางกลุ่มนะครับที่สามารถใช้งาน Cool Walk ตัวนี้ได้นะครับ ผ่านมือถือที่ไม่ได้รูทนะครับ โดยการลงทะเบียนกับทาง Google นะครับ เป็นผู้ทดสอบ Cool Walk นะครับ Android Auto นะครับ ซึ่งตอนนี้เต็มไปแล้วนะครับ ก็ใครจะลงทะเบียนใหม่ตอนนี้ก็ลงไม่ได้แล้วนะครับ ก็สำหรับอันนี้ของผมก็ลงไม่ทันเหมือนกันนะครับ ผมลงไม่ทันเหมือนกัน ผมก็เลยต้องใช้มือถือที่รูทนะครับ มาบังคับเปิด ฟีเจอร์ตัวนี้ขึ้นมานะครับ Cool Walk ครับโทรศัพท์ก็เป็นโทรศัพท์ที่รูทเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ใช้แอป เอ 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 ไอ โอ Tweaker นะครับ บังคับเปิด Cool Walk ขึ้นมานะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็สังเกต Navigation มาด้านล่างนะครับ Navigation Bar ก็จะเปลี่ยนไปเลยนะครับ ปุ่มเมนูเดิมเป็นวงกลมตอนนี้ก็เป็นวงกลมเหมือนเดิมครับ แต่วงกลมอันเล็กๆมีอยู่เก้าอันเนี่ยนะครับ เป็นจุดๆๆๆนะครับไมค์ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ อ่ามี เวลาขึ้นนะครับ มีแถบสัญญาณ เครือข่ายนะครับ ระดับแบตเตอรี่มีอยู่นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็คือ อ่าแอปที่ใช้งานล่าสุดนะครับ ใช้งานเป็นล่าสุดนะครับ ก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ ปกติจะมี แอปเดียว ของเดิมนะครับ ตอนนี้ก็จะมีสี่ สี่ สี่แอปเลยนะครับ ขึ้นมา ล่าสุดสี่แอปนะครับ ที่เราเข้าไปนะครับ อันนี้เรากดเมนูก่อนนะครับ นะขออภัยกดกินกดเบิ้ลไปสองที กดเมนูก็จะเข้ามาหน้าตาเมนูก็จะเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ ยังไม่ได้มีเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ ก็ตรงนี้ก็ยังเหมือนเหมือนเดิมนะครับ แต่พอเรากดเมนูปุ๊บข้างล่างก็จะ ปุ่มเมนูเดิมจะเปลี่ยนไปนะครับ กลายเป็น อ่า เหมือนการแบ่งหน้าจอนะครับ เป็นสามส่วนนะครับ ถ้าเรากดไปปุ๊บเนี่ยก็จะกลับไปหน้าเดิมเมื่อกี้นี้นะครับ ก็คือหน้านี้ นะครับ จากตรงหน้านี้นะครับ เรา ถ้าเป็น YouTube Music เนี่ย ถ้าเกิดว่าเรา สมัครสมาชิกเราสามารถกดเปิดจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ของผมมันไม่ได้สมัครสมาชิกนี้มันกดไปมันจะ ขึ้นอย่างนี้ครับ ทีนี้เวลาเราจะเปิดเราต้องมาเปิดที่มือถือครับ เนี่ยครับ เปิดที่มือถือมันก็จะขึ้นมาให้เรากดเล่นได้ ครับก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเรามี playlist อยู่แล้วก็ เลือกเพลงจาก playlist ได้นะครับก็ คล้ายๆเหมือนเดิม นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่ที่เราเคยค้นหานะครับ map นะครับมันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ ส่วน map นี้ถ้าเราแตะลงไปมันก็จะขยายเต็มจอ นะครับ แต่ถ้าแตะซ้ำจะไม่มานะครับ ต้องกดปุ่มตัวนี้นะครับ ก็จะกลับมาเป็นแบบเดิมแบ่งจอ ครับกดอีกทีเข้าเมนูนะครับ สำหรับจอที่เป็นจอรถที่เป็นจอเล็กๆคล้ายๆจอผมผมอย่างเงี้ยตอนนี้ผมยัง ดูแล้วยังไม่มีวิธีที่จะทำให้หน้า หน้าจอตัวฝั่งที่เป็นจอใหญ่ตัวเนี้ยแสดงมีเดียนะครับตอนนี้มันแสดงแต่แมปอย่างเดียวเลย เราไม่สามารถเอาเพลงขึ้นมาแสดงตรงนี้แล้วก็เอาแมปลงไปเล็กๆตรงนี้ ยังผมยังหาวิธีไม่ได้นะครับก็ยังแต่เห็นจอที่เขาเป็นรุ่นยาวๆก็ทำกันได้นะครับ อันนี้ผมผมทำไม่ได้นะครับยังทำไม่ได้ ลองเข้า Fermata ดู นะครับ Fermata กด เนี่ยครับพอเรากดออกมามันก็เด้งออกมาเลยแต่จะโชว์อยู่ตรงนี้นะครับ คือไม่ยอมไปอยู่ที่จอใหญ่นะครับ Carstream ก็เหมือนกันนะครับลองดู ก็จะออกมาตรงนี้เลยนะครับ นี่เข้าไปดูในการตั้งค่านิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนเป็นแบบเดิมได้นะครับตรงตรง ตรงนี้ครับแอปล่าสุดเนี่ยครับมันจะมีข้อการตั้งค่าเราเลื่อนลงมานะครับ เนี่ยครับจะมีวิดเจ็ตบน แถบงานนี้นะครับแสดงตัวควบคุมด่วนสำหรับแอปเนี่ยนะครับถ้าเราเปิดตัวนี้ปั๊บมันจะกลับเป็นดั้งเดิม เหมือนเดิมที่เคย นะครับก็จะกลับไปเป็นเหมือนเดิม ถ้าเราปิดก็จะมาเป็นแบบย่อนะครับ ย่อแต่มีหลายแอปนะครับแอปล่าสุดหลายแอป ก็โดยรวมสำหรับ หน้าตาโฉมตัวนี้ก็ ยังสามารถใช้ แอป Carstream Fermata Auto หรือ Screen to Auto ได้ปกตินะครับ แต่ ก็ ถ้าจะใช้ ฟีเจอร์ตัวนี้ก็ยัง แอปสามแอปนี้ที่ผมลองก็ยังไม่สามารถที่จะเอาขึ้นมารันบนฟีเจอร์การแบ่งจอตัวนี้ได้นะครับ อย่างถ้าเปิด YouTube Music อย่างเงี้ย มันก็จะมาเล่นอยู่ตรงนี้ต่อให้นะครับ แล้วก็แมปก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงเหนือไปยังซอยอมรินทร์วิถี
ก็จะประมาณอย่างนี้นะครับ กดนำทางแล้วก็ อ่ายังมีเพลงขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านข้างนะครับ ให้เราเห็นชัดเจนขึ้นนะครับ เดิมถ้าเรากดเพลงไปด้วยแล้วก็นำทางไปด้วยนำทางจะเต็มจอใช่ไหมครับ แล้วก็ เพลงเนี่ยที่เราเปิดเนี่ยจะมาอยู่ด้านล่างตรงนี้ครับ อันเล็กๆนะครับ อันนี้ก็จะมีอยู่ข้างๆนี้ แต่จอ นำทางแผนที่ก็จะเล็กลงนะครับ ก็จะเหลือประมาณนี้ นะครับ เบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับ ก็ยัง ใช้งานได้ประมาณนี้อยู่นะครับ ก็ เพราะนั้นก็ยังไม่มีอะไรที่เป็น โดดเด่นนะครับ ถ้าเรายกเลิกการนำทางมันก็จะ โชว์ ผลการค้นหานะครับ ล่าสุดสองครั้งนะครับ สองครั้งล่าสุดนะครับแล้วอันนี้ก็จะเป็นเพลงที่เราเล่นนะครับ โดยรวมแล้วก็หน้าตาก็ถือว่าทันสมัยนะครับ ก็ดูก็ ก็ดูดีขึ้นนะครับ ดูดีขึ้น ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็เบื้องต้นรีวิวประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวผมก็มา รีวิวกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ มารีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ครับ สวัสดีครับ